ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณครูที่ได้รับรางวัลนะครับ ครูดีศรีสองรักและครูดีในดวงใจนะครับ เนื่องในวันครู สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับสำนักงานเขตไม่สามารถที่จะจัดงานและก็จัดพิธีมอบให้กับคุณครูได้นะครับ ก็เลยได้จัดทำเว็บไซต์นะครับ ให้คุณครูเนี่ยสามารถดาวน์โหลดเกียรติบัตรได้นะครับ ซึ่งเมนูนะครับที่จะใช้ในการดาวน์โหลดมีอยู่ สอง เมนูด้วยกันนะครับ ก็คือเกียรติบัตร รางวัลครูดีในดวงใจนะครับ แล้วก็เกียรติบัตรรางวัลครูดีศรีสองรักนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ดูที่เกียรติบัตรครูดีในดวงใจก่อนนะครับ ซึ่งมีผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับจำนวน สี่ท่านด้วยกันนะครับ อ่าก็จะเจอเกียรติบัตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นไฟล์ Excel ตรงนี้นะครับ คุณครูจิ้มเข้าไปนะครับ หรือคลิกเข้าไป นะครับ อ่า ไฟล์ตัวนี้นะครับจะมีชื่อนามสกุลของคุณครู แล้วก็มีลิงก์นะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ในที่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต อสอนวิธีการดาวน์โหลดนะครับ โดยใช้ เกียรติบัตรนะครับของคุณครูยุวดีศรีบุตตานะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ด้านหลัง จากนั้นนะครับ ระบบก็จะทำการให้เลือกบัญชีหรือว่าเลือก Gmail นะครับ ที่จะเข้าไปดาวน์โหลดก็ เลือกสัก Gmail หนึ่งนะครับ ก็กดตกลงนะครับ ระบบก็จะทำการเปิดเกียรติบัตรออกมานะครับ คุณครูก็ทำการคลิกเพื่อดาวน์โหลดนะครับ โดยการคลิกที่มุมบนด้านขวามือนะครับ จะมีจุด สาม จุดตรงนี้นะครับ คลิก นะครับ แล้วก็เลือกทำ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ เก็บไว้ที่ เครื่องโทรศัพท์ หรือว่าเครื่องมือสื่อสารของคุณครูเองนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับเมนูของ ครูดีใน ครูดีศรีสองรักนะครับ ก็คลิกที่เกียรติบัตรครูดีศรีสองรักนะครับ ซึ่งมีผู้ที่ได้รับรางวัลครูดีศรีสองรักเนี่ยจำนวน เก้าสิบสอง ท่านด้วยกันนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เอา ตัวเกียรติบัตรเนี่ยมามาแสดงนะครับ ก็ให้คุณครูที่ ได้รับรางวัลนะครับ คลิกที่ไฟล์ Excel ตรงนี้นะครับ วิธีการดาวน์โหลดเหมือนกับครูดีในดวงใจเลยนะครับ ในที่นี้นะครับผมขออนุญาต ท่านรองนิสิตสายโยกนะครับ เพื่อดูเกียรติบัตรนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ด้านหลังนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะทำการให้เลือกนะครับ บัญชี Gmail ก็กดตกลงนะครับ เห็นเกียรติบัตรเหมือนกันนะครับ แล้วก็คลิกที่มุมบนด้านขวาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกที่ เมนูดาวน์โหลดนะครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดเกียรติบัตรนะครับ ไว้ที่เครื่องโทรศัพท์ของ คุณครูที่ได้รับรางวัลนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดาวน์โหลดเกียรติบัตรจาก เว็บไซต์ด้วยโทรศัพท์มือถือหรือเครื่องมือสื่อสารต่างๆนะครับ